สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Stickman Survivor ครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนว Survivor Roguelike นั่นเองนะ ที่เราจะต้องต่อสู้กับ wave monster นะครับ แล้วก็เก็บรวบรวมในส่วนของตัวเลเวลนะครับ เพื่อที่จะได้รับ skill ใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะครับ มาดูกันก่อนเลยนะครับว่า skill ที่เราได้มาเนี่ยก็จะมีอะไรกันบ้างครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ bullet นั่นเองเพิ่มกระสุนเข้ามานะครับ การโจมตีปกติของเราเนี่ยจะเป็นการ ปล่อยเหมือนคลื่นพลังสีส้มๆไปนะ เนี่ย trick shot นะครับเนี่ยนี่เห็นไหมเห็นป่ะสีส้มๆนะครับนี่เลย มาแล้วครับนี่คือ monster wave ที่เราจะต้องต่อสู้ครับแล้วก็เขียวๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ตัว อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะทุกคนที่เราจำเป็นจะต้องเก็บนะครับ พอเราเก็บ อี เอ็กซ์ พี ได้นะครับมันก็จะ level up พอ level up ก็จะมี skill พวกนี้เข้ามาให้เลือกครับตัวนี้ก็จะมีทั้งบวกในส่วนของตัว skill ใหม่นะครับหรือว่าจะบวกความโชคดีหรือว่าบวก max เลือดนั่นเองนะทุกคนก็จะมีเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับเราก็จะมีจะต้องเก็บนะครับ พวกนี้เออ เนี่ยเพื่อกำจัด monster ไปเรื่อยๆครับ สามารถ reroll ได้นะครับถ้าเราไม่ต้องการนะก็ reroll ไปฮะ เนี่ยเราเพิ่มเป็น damage กระสุนปกติครับเพราะว่าตีค่อนข้างไกลนะครับ อาจจะตีไม่แรงเท่าไหร่นะ ยิ่งนานไปนะครับในส่วนของตัว monster เนี่ยก็จะมีเลือดที่มากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะจะต้องวางแผนดีๆนะครับว่าเราจะอะไรยังไงนะ นี่ฮะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน skill นี้จะเป็นการทิ้งลูกไฟลงมานะครับ ทำให้ค่อนข้างดีเลยแล้วมีหีบสมบัตินะครับหีบสมบัติพวกนี้เนี่ยก็จะ drop ในส่วนของตัวอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรครับ โอ้มี skill ต่างๆเข้ามาด้วย เพิ่งรู้นะ reload ไปก่อนครับดูว่าได้อะไรมา ยิ่งเราเลือก skill เดิมซ้ำๆนะครับ skill เดิมของเราเนี่ยก็จะอัปเกรดเข้าไปนั่นเองนะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นนะครับมี damage ที่มากขึ้นหรือว่ามีขนาดวงเนี่ยที่กว้างขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็จะมีเพิ่มในส่วนของอ่าเจ้าตัวลูกไฟนะครับทำให้มันอ่าตกเพิ่มขึ้นหนึ่งอันอะไรเงี้ยหนึ่งชุดนะครับ นี่ ถือว่ามี damage นะครับเห็นปะทุกคนเห็น monster ตัวใหญ่ๆนี่ไหมฮะนี่คือ monster ใหม่ที่เข้ามานะอันตรายมากครับเลือดเขาจะเยอะมาก ถ้าเรา damage ไม่พอเนี่ย จะทำให้เราเล่นลำบากมากครับตรงนี้ขอ damage เพิ่มเติมเข้ามาก่อนถึงจะมีเลือดแต่ถ้าไม่มี damage เนี่ยก็คงไม่ไหวนะฮะ อ่าตรงนี้ก็มีการอ่า damage reduction นะครับ cooldown reduction แล้วก็มี crit rate นั่นเอง critical rate นะครับเราก็เลือกได้เลยนะว่าเราจะอยากได้ถึกนะครับหรือเราอยากให้ skill เราออกบ่อยนะตรงนี้ต้องการ skill ที่ออกบ่อยนะฮะ เพื่อที่เราจะได้ฟาร์มมี อี เอ็กซ์ พี ได้ดีขึ้นนั่นเอง มา ก็มีบวก สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ projectile speed นะครับ หรือบวกหนึ่ง projectile แล้วก็บวก damage นะ อันเนี้ยนะครับ ส่วนไอ้ที่เป็นรูปการ์ดสีแดงๆเนี่ยจะเป็นการสุ่มนะครับ ไม่ค่อยดีเลยลองกดไปแล้วนะ บวกเพิ่มบางอย่างแต่ก็จะเสียบางอย่างไปนะครับ อย่าให้เขามาชนเราได้นะ ถ้าเขาชนเราได้เนี่ย เลือดเราจะลด นี่ฮะเราก็เอาไอ้ตัวลูกไฟนี้มาก่อนนะ รอบนี้เนี่ย ตกมาสองลูกแล้วฮะ ทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นเหรอ ทำให้วงระเบิดใหญ่ขึ้นนั่นเอง ตัวนี้ mini boss มาแล้วครับ เห็นปะ โอ้เขาจะเป็นจอมเวทใช่ไหมมีคาถาด้วยอู้เขาไล่ skill ฮะ เรียก summon ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ เราต้องระวังดีๆครับ อ่า สวยงามตามท้องเรื่องเลย ได้หีบสมบัติพอดีครับ เป็นหีบ stun นะครับ อันนี้ก็เลือกได้นะครับ จะเอาเพิ่มเลือดหรือว่าจะเอาลด cooldown ของไอตัว skill อ่า ฝนดาวตกที่มันเป็นเนี่ยระเบิดไฟลงมาฮะ ค่อนข้างดีเลย ระวังดีๆนะ อย่า อย่าชนเราโอ้โอ้อันนี้บวกไซส์ฮะ วงใหญ่ขึ้นใช่ไหม เออแล้วตรงนี้เราทางตันหรือเปล่าครับเนี่ย ทางตันหรือเปล่าครับโอ้ดีที่ skill เราลงพอดี ไม่งั้นนี่ตัวแตกครับ บวก attack อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ attack ก็จะเป็น attack damage นั่นเองนะอุ้ย อันนี้เป็น ใช้ระดับสุดยอดใช่ไหม เออ แจ่มเลยฮะ อันนี้ก็เป็นวงที่ใหญ่ที่สุด ดีที่สุดแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นขั้นสุดท้ายแล้ว ในส่วนของตัว skill ระเบิดฮะ ย้อยลงมาอย่างนี้เลย โอ้ไม่ อันนี้โอ้อันนี้โคตรดีเลยครับโอ้ delay time ใช่ไหม อันนี้เราเอา max เลือดเพิ่มเติมครับ ให้ถือขึ้นมาหน่อย โอ้ดูดิ โอ้อันนี้สบายเลย ย้อยมาอย่างงี้ฮะ โอ้ยโอ้ตรงนี้มี wave creep ที่เขาเข้ามาอย่างนี้ด้วยนะ เอาเอาเป็นอะไรดีฮะ เป็น damage reduce ไหม เพราะว่าเราเหมือนจะโดนแรงมากนะครับ แค่สะกิด พยายามเล่นอยู่กับวงตัวเองก่อนแล้วกันครับ ให้ wave นี้ไปก่อน ไม่งั้นเนี่ยจะแตกนะ อย่าเข้ามาเพื่อน อย่าเชีย โอเค damage เพิ่มเติมฮะ จะได้แรงขึ้น ไม่รู้ว่า damage เนี่ย มันบวกในส่วนของตัวเป็น damage พื้นฐานหรือเปล่า หรือว่าจะบวกแค่ แบบการตีปกติหรือบวกทั้งหมดนะครับ ถ้าบวกทั้งหมดเนี่ยจะส่งผลดีกับเรามาก นี่เลยเราสามารถกดได้นะครับ โอ้มีค่า dodge ด้วยนะทุกคน มี dodge ฮะ มี summon ice ฮะ ทำให้ slow ใช่ไหม อันนี้ก็ดีฮะ อันนี้เป็นตาเหี่ยวเหรอ ทำอะไรได้ฮะ อ๋อ ตาเหี่ยวจะเป็นการยิงลูกธนูไปรอบๆตัวครับ ซึ่งก็ดีเลย summon ice นะครับ หรือว่าไอ้เสาน้ำแข็งเนี่ย เราจะเอามา combo กับไอ้ตัวระเบิดพื้นพวกนี้นะ เรียกมันระเบิดพื้นแล้วกันนะครับ ง่ายดีนะ ถ้าเรียกแบบฝนอุกกาบาต ฝนดาวตกอะไรเงี้ยมันจะดูชื่อยากไป เพราะว่าไอ้ตัวเสาน้ำแข็งมันทำให้ slow ใช่ไหม ส่วนตัวเสาระเบิดเนี่ยทำให้เราระเบิดที่พื้นนะ ก็ slow ให้โดนระเบิดประมาณนั้น โอ้ชนะ เป็นไง มาดูกันก่อนครับ หลังจากที่ชนะเนี่ยมีอะไรให้เราทำกันบ้างฮะ ก็มี quest รายวันใช่ไหม ก็มีน้ำยามาครับ quest รายวันก็ให้กุญแจ แล้วก็ให้พวกอ่า add-on ต่างๆของเรามานั่นเอง อันนี้ของฟรีนะครับ กุญแจเนี่ยก็จะเอามาเปิดเพื่อหา skill หรือว่าหา relic นั่นเองนะ skill ต่างๆของเราเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ skill พวกนี้นะ ก็เป็น skill ที่เราใช้ในด่านนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็น relic ถ้าเป็น relic ที่ดีๆเนี่ยก็จะดีมากนะครับ หมดแล้ว ก็สามารถกดฟรีได้นะครับ นี่ฮะ relic พวกนี้เนี่ยก็จะบวก status ต่างๆให้เรานะ ถ้าเป็นแหวนก็จะบวก เอช พี นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็จะบวกไปตาม status ต่างๆนะครับ เห็นไหม relic มีเยอะมากนะครับอุ้ยไม่ธรรมดานะในส่วนของ Stickman Survivor นะครับ อันนี้ก็เป็น skill ที่เราได้มานั่นเองนะทุกคน อันนี้เป็น Chaos Meteor เหรอ อันนี้เป็นการยิงกระสุนปกติของเราครับ อ่า ตังมันมีประโยชน์ตรงนี้นี่เอง สารน้ำแข็งนี้ยังไม่ค่อยเห็นประโยชน์เท่าไหร่นะ relic นี้หมดแล้วเนี่ยครับไม่ได้แล้วเนี่ยไปเรามาลุยกันในด่านต่อไปฮะ ดูว่าจะเป็นยังไงครับ ใช้น้ำยาในการลงรอบละห้านะ บวก add-on ไปฮะ บวก damage บวกเลือด แล้วก็บวกพลังชีวิตเข้าไปครับผม มาด่านต่อไปฮะ สี่นาทีใช่ไหมกับการ Survivor ฮะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คือให้เราโจมตีใช่ไหม โจมตีแล้วได้อะไรก่อน เอา skill พื้นฐานมาก่อนแล้วกันครับ ต้องลองตีดูนะ คืออยากจะรู้ว่ามันได้อะไรอันเนี้ย กดไดนาไมต์ไหมอ๋อไดนาไมต์ก็บวกนิดเดียวเองนะไม่ได้บวกเยอะนะครับ ไดนาไมต์นี่เป็นระเบิดฮะอันนี้แค่ลองดูอยากจะรู้ว่ามันระเบิดแล้วได้อะไรอ่ะ ตรงนี้มี Meteor ครับ summon Chaos Meteor เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันได้อะไรโอ้ เท่อยู่นะ Holy Slash เราไม่เอานะ เราสามารถ reroll ได้นะครับ ไป ลองดูฮะ อืมอันนี้บวก bullet นะไอตัวกระสุนสีฟ้าที่มันชิ่งๆครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะมันชิ่งบ่อยฮะ ถึง damage จะไม่ได้แรงเวอร์อะไร แต่รอบนี้เรามาดูฮะว่า skill ระเบิดพื้นกับ skill Meteor ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงเรียกอุกกาบาตลงมาฮะ มาแล้วครับ อันนี้ลด cooldown ทำให้ร่วงบ่อยขึ้นฮะ แต่มันจะค่อนข้างสุ่มนะเฮ้ยอันนี้คือเขามี ให้เราชี้ไปข้างหน้าฮะ อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรฮะมีบวก Attack นะครับบวก อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็บวกไอ้หนึ่ง ตัว skill ระเบิดพื้นนะทำให้มัน มีเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยปกติมันจะระเบิดพื้นแค่วงเดียวใช่ไหมนี้ก็บวกอีกหนึ่งวงฮะ มาดูก่อนฮะ มีรูปดาบไขว้ตรงนี้โอ้ มีปราสาทตรงนี้นี่เอง แล้วเราต้องยืนอยู่ตรงนี้ฮะ ก็หวังว่าจะ อยู่รอดปลอดภัยจะไม่ได้ใช้ skill <laughs> จะไม่ได้ใช้ item กระสุนสีฟ้าฮะทำให้ชิ่งได้เยอะขึ้นแล้วตรงนี้เป็นปีศาจเห็ดฮะ ระเบิดก่อนไหมเออระเบิดก่อน ตัดคลิปที่มันตัด monster ที่มันเยอะฮะตรงนี้ skill ล็อกตัวเหรอ ใช่เลยฮะโอ้เป็น skill พีชด้วยประเด็น Meteor Sight ครับโอเค ทำให้ Meteor ร่วงเยอะขึ้นแล้วก็เป็น Meteor Sight ฮะ ต้องระวังดีๆครับเพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> กลับไปตรงปราสาทตรงนั้นไม่ได้ทำไงดีอ่ะอันนี้บวก การ ตีปกติหนึ่งครั้งใช่ไหมบวกอีกหนึ่งอันนะ เหลือนิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตาย เกิดแล้วครับ อ๋อมียารีเลือดฮะตรงนี้ดูด อี เอ็กซ์ พี มาก่อนนะ เมื่อกี้เราเอาระเบิดพื้นมารัวๆนะครับโอ้ไม่รู้นะว่ามันแบบ ใกล้เราแล้วมัน เป็น damage เยอะขนาดนี้ ต้องระวังดีๆ อันตรายมากครับ โอเค ตายไปแล้วแล้วก็อือขอระเบิดสักทีนึง อะไรอ่ะ อันนี้มี projectile size ครับทำให้ projectile เนี่ยใหญ่ขึ้นใช่ไหม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ระเบิดแล้วครับโอ้ถ้าเราทำพวกนี้เนี่ยมันก็จะ ได้ของพวกนี้มานี่เอง ก็มีบวก regen เลือดนะครับแล้วก็ทำให้ตัววงระเบิดเนี่ยมัน cooldown เร็วขึ้นนั่นเองเอา regen เลือดมาหน่อยแล้วกันนะครับ เอา bullet มาฮะ เอาวงมาอู้ คือมันดูด อี เอ็กซ์ พี เยอะไง แล้วมีไอเคฮะเป็นไอเคปีศาจมาแล้วตรงนี้ ไปที่ตัว quest ที่เขาให้ทำมาเจอแล้ว อ๋อไอหลอดยาเนี่ยจะเป็นหลอดรีเลือดนั่นเอง สอง bullet นะครับ อันนี้ก่อนเอา bullet เพิ่มเติมฮะมันจะได้ มี damage เพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่ามันยิ่งชิ่งเยอะมันก็ยิ่งมี damage นะมันมีหลายลูกไง มี lucky ฮะ เลือดไซส์ทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นทำให้วงระเบิดพื้นใหญ่ขึ้นนะ อย่านะเพื่อน meteor ทำไมไม่ลงที่เออลงอ๋อไม่ได้เหรอ ผ่านอยู่แต่ว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเลยครับก็ได้ตังค์มา สองพัน ฮะ เป็นไงนะครับในส่วนของการเล่นในส่วนของตัว Stickman Survivor ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะทุกคนทำให้ มีความยาก อยู่ในตัวเขาด้วยนะไม่ง่ายนะครับแต่ก็ถือว่าท้าทายดีแล้วก็เล่นสนุกมากนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับไม่ได้ลงคลิปให้นะครับแต่ว่าไปไลฟ์อยู่ช่องหลักนั่นเองนะใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ อี พี นี้ในส่วนของตัว Stick Survivor ฮะ Stickman Survivor ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ